สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาชวนทำเมนูทำขายกันอีกแล้วนะคะ เป็นเมนูทำง่ายๆนะคะ ซึ่งใช้อุปกรณ์ในครัวเราเนี่ยมาทำกันนะคะ กับเมนูนะคะตะโก้สาคูข้าวโพดนะคะ ซึ่งเมนูนี้ทำไม่ยากใช้อุปกรณ์ไม่เยอะเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้สาคูก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำใบเตย แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ หลังจากนั้นนะคะเอาไปตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างต่ำนะคะ คนเม็ดสาคูอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ อย่าหยุดมือในขั้นตอนนี้นะคะ จะสำคัญมากๆ ไม่งั้นเม็ดสาคูนะคะ จะติดกระทะได้หรือหม้อได้นะคะ คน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 ตลอดเวลาเลยจ้า คนจนเม็ดสาคูใสในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะใส่ข้าวโพดต้มลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนอีก ครั้งหนึ่งค่ะ พักให้เย็นนะคะ หรืออุ่นนะคะ เอามาใส่กระปุก อย่างนี้เลยนะคะ กระปุกอย่างนี้หาได้ที่ร้านเบเกอรี่จ้า ค่อยๆใส่นะคะ ให้ใส่ประมาณเศษ3ส่วน4ของกระปุกนะคะ เพื่อที่จะใส่นะคะ ในส่วนของกะทิได้สวยงามนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเรามาทำกะทิกันค่ะ เราจะใช้นะคะกะทินะคะ กล่อง1กล่อง ตามด้วย นะคะ แป้ง และใช้นะคะ ตะกร้อมือหรือพายนะคะ คนก่อนนะคะ คนจนแป้งละลายหมดนะคะ หลังจากนั้น ค่ะ เปิดเตาแก๊สค่ะ ตั้งไฟค่ะ ให้ใช้ไฟอ่อนนั่นเองค่ะ ใส่เกลือปลายหยิบมือนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ คนๆๆนะคะ จนเป็นลักษณะข้นอย่างนี้ค่ะ หลังจากนั้นเอาไปตกแต่ง ค่ะเป็นราดหน้ากันนั่นเองค่ะเห็นไหมคะกะทินะคะตัวกะทิเนี่ยจะมันและก็เข้มข้นมากตัดกับเนื้อสาคูข้าวโพดบอกเลยว่าอร่อยและฟินมากๆและวิธีทำไม่ยากนะคะลองไปทำกันดูค่ะสามารถสร้างรายได้เสริมได้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ